ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา เอ้ย สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสอง จาก สุไหงโกลก ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟรือเสาะแล้วนะฮะ The Rapid Train number one seven two from สุไหงโกลก to กรุงเทพอภิวัฒน์ Terminal Central Passenger by e-train please call the end platform number one เอ๊ะ สามสิบแปดเหรอ หรือหนึ่งเจ็ดสอง อ๋อใช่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 หนึ่งเจ็ดสองนะฮะ โดยใช้เป็นหัวรถจากฮิฮิตาชินะครับ หรือพี่ฮิ หรือนาฮิ หรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข โอ้โห ลูกรักแอดมินนะฮะ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ลูกรักแอดมิน สี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะฮะ มาแล้วครับฮิตาชิ หรือพี่ฮิ หรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข สี่ห้า หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห โบนโทหนึ่งศูนย์ห้าแปดครับ โบนทป หนึ่งศูนย์เอ่อโบนทหนึ่งศูนย์สี่หกนะฮะ แอดดูไม่ทันนะครับ นี่ครับรอลีกกับหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ที่ลือเสาะ โหวันนี้ถือว่า ความพิเศษนะครับรถนอนแอร์มาอยู่ทางด้านตอนท้ายนะฮะ และรถชั้นสามชั้นสองจะอยู่ทางด้านตอนหลังสุดนะครับ โห ซึ่งหนึ่งเจ็ดสองออกก่อนนะฮะ อ้าว มีผู้โดยสารขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหลีกขบวนสามแปดนะครับที่สุไหงปาดีไม่ก็ลือเสาะนะฮะเอ้ยไม่ใช่ มารือโบนะครับนะ <coughs> ไม่ก็สุไหงปาดีนะครับที่ไปหลีก ท้ายดีครับท้ายดีขบวนหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองจากสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ซึ่งสี่สี่เอสี่ห้าหนึ่งออกก่อนนะฮะ ส่วนหนึ่งเจ็ดหนึ่งจะออกตามนะครับ รอรางประธานนะครับกับขบวนหนึ่งเจ็ดสอง ที่ลือเสาะเอ้ย เออลือเสาะนะฮะขออภัย แอดก็จำไม่ได้นะฮะ ท้ายดีครับท้ายดีขบวนหนึ่งเจ็ดสองออกพอดีครับหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองจากสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากสถานีลือเสาะไปแล้วจะรับส่ง ท่านผู้โดยสารที่สถานีรามัน
รถขบวนสองเจ็ดธรรมดา
ยะลา
ก็ออกจากสถานีสอบไปแล้ว
ไล่เรียงลำดับต่อไปจนถึง
รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถ
ชุมทางหาดใหญ่ครับ
และสถานีลานรถเป็นสถานีต่อไปครับ
สี่สี่แปดก็ออกนะฮะ เอ้ยสี่ห้าหนึ่งก็ออกนะครับ ท้ายดีครับท้ายดีขบวนหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองจากสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ไปกันต่อครับจนถึง ปลายทางของแอดมิน นะครับ